ทาดา <laughs> สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้วนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Zenless Zone Zero เย้ วันนี้นะคะทุกคนแจ๊ดมาในลุคตัวใหม่เลยเห็นไหม นี่น้อง Seed นะคะทุกคนแจ๊ดได้ทำการสิงร่างน้องมาแล้ว บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราใส่ทั้งชุดนะ แล้วก็บอกเลยว่าจะต้องมีอ c เซสซอรี่อะไรเยอะมากเลยแต่ว่า ใส่ไม่ไหวนะคะเพราะอะไรปะตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่กว่าชุดงงมากก็เลยแบบว่าเอาเท่าที่แบบว่าเท่าที่มีเลยผมนะจริงๆผมนี่น่ารักด้วยนะคะทุกคนเป็นไงล่ะได้ไหมคอสเพย์ครั้งแรกนะคะทุกคนบอกเลยว่าไม่เคยคอสที่ไหนมาก่อน อันนี้คือครั้งแรกเลยเพราะว่าตัวใหม่เข้ามาเฮ้ยโคตรจะเลิศคือต้องบอกก่อนว่าสีผิวเราแล้วก็วิกเนี่ยอาจจะไม่เข้ากันตอนแรกก็คิดว่าจะตุ้มหรือเปล่าแต่พอดีมันตัวใหม่เข้ามาไงก็อยากแต่งบ้างอ่ะก็ ได้อยู่เดี๋ยวมั้งเนาะแล้ววันนี้นะคะทุกคนจะพาทุกคนเนี่ยไปส่องอัปเดตใหม่นะคะทุกคนเวอร์ชัน 2.2 เวอร์ชันนี้เนี่ยมีชื่อว่าอย่าจำนนลาลับเมื่ออับแสงนะคะทุกคน แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าใครเนี่ยยังไม่เคยเล่น Zenless Zone Zero นะคะหรือว่า ZZZ ของเรานั่นเองเนี่ยบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นแนว action RPG จากค่าย HoYoverse เลยนะคะทุกคนจุดเด่นเกมนี้บอกเลยว่าตาแตกมากแจ๊ดเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เล่นเกมกาชานี้มาก่อนนะคะทุกคนคือเล่นบ้างแหละเล่นบ้างเลิกบ้างแต่ช่วงนี้ทำงานหนักก็เลยไม่ค่อยได้เล่นแต่พอมาเล่น ZZZ นะคะทุกคนโอ้โห ฉากต่อสู้แบบเวอร์มากแต่ละตัวคือโอ้โหอยากให้ดูเดี๋ยวให้ดูเลยคือแบบ มันอยากกรี๊ดอะแต่ละตัวคือสวยและก็น่ารักมากนะทุกคนแต่เอาดีป่ะแจ๊ดชอบเกมนี้อย่างหนึ่งคือตัวละครผู้หญิงมันเยอะมากและแต่ละตัวคือเสียไม่ไหวดีไซน์แต่ละตัวคือมีเอกลักษณ์มากนะครับทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้โหลดฟรีด้วยนะใครไม่เคยเล่นลองโหลดมาได้นะคะทุกคนอย่าลืมว่าโหลดฟรีนะคะโหลดฟรีนะคะลองดูหน่อยลองหน่อยนะจะได้รู้มันสนุกขนาดไหนและก่อนจะไปเล่นให้ดูนะคะว่าตัวใหม่เนี่ยมันเก่งยังไงหรือว่า action เป็นยังไงนะคะมาดูแบบว่าอีเวนต์ใหม่หรือว่าอัปเดตใหม่มาก่อนดีกว่านะคะทุกคนอัปเดตใหม่เนี่ยจะมีหลากหลายนะคะอย่างแรกเลยคืออย่าจำนนยอมลาลับเมื่ออับแสงนะคะนี่ก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักของซีซั่นที่มาที่อัพเข้ามานะคะทุกคนเป็นเนื้อเรื่องหลักของซีซั่น2บทใหม่นั่นเองนะแล้วก็มีแบงบูมานะคะทุกคนเป็นแบงบูผู้กล้าแห่งกองกำลังป้องกันอันนี้อารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นมินิเกมเล่นๆนะคะให้เราเล่นได้นะคะแล้วก็มีรางวัลด้วยการเดินทางของดอกไม้พิศวงนะคะทุกคนอันนี้คือเนื้อเรื่องของ Seed นั่นเองนะคะ Seed แปลว่าเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมเมล็ดดอกไม้เมล็ดอะแปลว่าเมล็ดใช่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยเขาเลยเป็นเมล็ดดอกไม้นั่นเองน้อง Seed การเดินทางของดอกไม้พิศวงวิน่ารักมากและนี่ตู้กาชาของน้อง Seed นั่นเองเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มแกล้งๆดูด้วยนะนอกจากน้อง Seed นะคะทุกคนตู้กาชานี้เนี่ยเขายังมีตัวละครที่กลับมา rerun อีกเพียบเลยนะ login 7วันรับของก็มีบอกเลยว่าน้อง Seed เนี่ยเป็นตัวละคร rank S นะคะทุกคนและ skill นะคะโคตรแรงดู บัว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  เออ มันตุ้มตามเลยแหละมันเวอร์เลยแหละคือ skill นางแรงมากนะและบอกเลยว่า skill เนี้ยดูนะปึ้งปึ้งเนี่ยท่าเนี้ยคือรวบมอนมันไว้ที่เดียวกันได้เลยนะแกมันเกินเบอร์มาก และบอกเลยว่า skill E เนี่ยคือโคตรชอบมันใช้ง่ายแล้วก็เข้าง่ายออกง่ายมากถ้าเรากด skill E มันจะเป็นการเรียก vanguard ออกมายิงเห็นไหมแต่ถ้าเรากดค้างมันจะเป็นอย่างนี้ ว้าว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 เข้าไปนี่ ต่อยหนึ่งที โคตรเท่ คือ skill การเล่นจะว่ามันเล่นง่ายมากเลยนะมันไม่ต้องมีอะไรคือแค่ตีตีแล้วก็พยายามใช้ vanguard ออกมาหรือว่าหุ่นยนต์ของเรานะคะทุกคนและบอกเลยนะคะว่าตัวละคร Seed เนี่ยถ้าเล่นคู่กับสาย attack นะบอกเลยว่าจะได้ buff พิเศษเยอะมากๆเลยดังนั้นเนี่ยควรเล่นคู่กับสาย attack นะทุกคนแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยแน่นอนว่าราชินีเกลืออย่างเรามีหรือจะไม่สุ่มขอลองสุ่มแกล้งๆก่อนละกันไปที่รับความถี่มายังไงปรับความถี่1ครั้งเอาไปเลย10ครั้งจะได้ไหมอะ ยังไง ยังไงเจออกไหม Seed ไหม Seed ไหม จะ Seed เฮ้ย เฮ้ย เอาดีๆว้าย ได้เลยอะ แกจะได้ Seed เลยไม่คือเมื่อกี้ ได้จริงใช่ไหมน่ะ เฮ้ยแก เดี๋ยว คือ ไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันมาก่อนอะไร คือไม่เคยสุ่มแล้วดวงดีขนาดนี้ได้จริงใช่ไหมเนี่ยคือเมื่อกี้มั่นใจได้ว่าไม่ได้แน่นอน 100% เพราะว่าไม่เคยมีดวงอะไรกับการสุ่มเลยหรือว่าเพราะเราแต่ง Seed วะเนี่ยเราก็มี Seed แล้วนะคะทุกคนเรามาเล่นเนื้อเรื่องของน้อง Seed กันดีกว่าเนาะเฮ้ยยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยเล่าซีอันนี้ชมเพื่อปลดล็อกอ่ะชมดิ อันนี้คือเนื้อเรื่องของน้อง Seed ไหนยังไงมันยังไงเฮ้ย ความเข้มข้นของอีเทอร์ที่นี่สูงมาก ยังไงอะ Seed ยังไงลูก ไหนเล่าตีเกิดอะไรขึ้นนั่งเศร้าทำไมหงอยเหงาทำไมล่ะ อ๋อ ก็ดูแบบว่าร่าเริงดีนี่อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้วอยากเล่นเนื้อเรื่องอันนี้สำรวจของพิเศษใน safe house ได้เลยดอกไม้ของ Seed บันทึกไปยังโต๊ะทำงานอันนี้ยังไงโซฟาเก่าๆซอมซ่อ มันยังไง เอ้ยได้เล่นน้อง Seed แล้วทุกคนอันนี้คือดอกไม้ตรวจสอบสภาพดอกไม้โอเคอุ๊ยเลือกแล้วเลือกคนแล้วเอา Seed ไป1ตัว
Something? My services are
นี่เรามี Seed อยู่แล้วนะ เราว่าเอา Seed เล่นกับสาย Attack เราก็จะมี ตัวนี้เรายังเวล1อยู่เลย <laughs> เอาใส่ไปก่อนเลยกันจะรอดไหมวันนี้โอ้ยไม่เป็นไรมี Seed แบกอยู่เพราะว่า Seed เขาให้ทดลองเนี่ยเวล20เลยโอ้เข้ากันไม่ได้เลย1/3ความเข้ากันนี้ไม่เป็นไรอยากเล่นไปมาแล้ว โอ้ว้าวเราจะได้ไปที่ Seed แล้วกันนะทุกคนตัวอื่นเราจะไม่เล่นหลบได้นี่แน่คือทุกคนการเคาน์เตอร์สนุกมากจะชอบมากคือเราต้องกด shift เนี่ยให้ตรงตอนที่มันติ้งมันจะแบบสวนอัตโนมัติโคตรเลิศป้าบป้าบติ่งแนทป้าบ ป้าบนี่ปังเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ Seed ออกมาลูก หมดยังหมดยัง จะชอบ Seed อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือมันรวบได้จะชอบมากการรวบเนี่ยเดี๋ยวนะทุกคนมันรวบแบบเลิศมากแหละดูนะ โคตรชอบป้าบป้าบรวบยิงปุ้มต่อย สักทีหนึ่งออกมาลูก ปังยิงคนมั่น ยิงคนมั่นอีกทีหนึ่งปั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 งเอาคนมั่นหมดแล้ว คนมั่นไม่อยู่แล้วโอเคมา ไป เพลงมันมากอะเกมเนี้ยบอกเลยจะชอบมากเพลงตอนสู้อะคือโคตรจะเลิศ มา ตาแน่แต่มาซื้อเกี๊ยวรถซื้อแกงจะแรงได้ไงนี่แน่ มาให้หมดมาให้หมดจะรวบทีเดียวป้าบป้าบยิงคนมั่นต่อยคนมั่นออกมายิงมันออกมาปาดนี่ติ่งแนทป้าบ ป้าบเป็นไงล่ะสลับร่างเปลี่ยนมาแล้ว ชกไปหนึ่งที ฮึบ ว้าย เกือบหลบไม่ทันเมื่อกี้ ปาดปาดปาดว้าว ยิงมัน โอ้ยมาเจอแน่เอาติขอยิงคนมั่นหน่อยออกมา not transgender I'm transformer นี่แน่ อะไรอีกอะไรอีกเน้น Seed เน้น Seed เน้น Seed ต่อย ปาดขอ ulti นี้ก่อนอยากเห็น ulti นี้มายังไงปาดคนมั่น ว้าวเปลี่ยนก่อน Seed ออกมา ยิงคนมั่น แล้วก็กระโดดชกคนมั่นเอาติดรถอีกโอ้ยรถช่วยชีวิตนะเนี่ยเราอะ โอ้อุ้ย สวนได้แต่ว่าสวนผิดตัวเอาตัวนี้ดีกว่า ทุกคนดูนะการสวน เคาน์เตอร์อย่างมันมาดิมาดิเคาน์เตอร์ให้ดู เคาน์เตอร์อย่างมันเลย <laughs> คือเราต้องกดให้ตรงจังหวะคำว่าปิงปิงนะครับทุกคนมันจะสวนกลับแบบว่าอัตโนมัติแล้วก็หลบได้ทุกอันเลยมั้งเนี่ยใช่นะคะ มา ดูนะ อุ้ยมันล้มมาคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องเธออย่าไปแล้วหรอเฮ้อต่อยคนมั่นสักทีหนึ่ง อุ้ย อุ้ย อุ้ยวายหลบไม่ได้หลบไม่ได้หลบไม่ได้ ขอเปลี่ยนตัวก่อนมาเอาใหม่เอาใหม่ ปิงปิงปิงมันทำไมปิงทำไมปิงทำไม ต่อยแล้วก็ยิงสักทีหนึ่งความมั่นความมั่นนี้ต้องโดนต่อยหายหายมั่น ออกมาติด โคตรมันโคตรมัน อารากุติมาขอจอยิงแบบเน้นๆแล้วกันให้เธอ only เลยเป็นไงล่ะ only only ต่อยอีกทีหนึ่งไม่หนำใจโคตรจะมั่น มันอะทุกคน มันมาก อุ้ยอะไรอะอันนี้อ๋อคนดีคนดีเนื้อเรื่องของ Seed ก็จะมีประมาณ3บทนะคะทุกคนแต่ว่าเจ๊อะเล่นได้แค่2บทเพราะว่าค่อนข้างจะยากอยู่นิดนึงนะต้องอาจต้องฟาร์มของนิดนึงก่อนเดี๋ยวลองมาอีเวนต์นี้บ้างดีกว่านะทุกคนป่ะมันเป็นยังไงเนาะอันนี้เฮ้ยเหมือนจะแบบเป็น Tower Defense เลยอะอ๋อนี่ไงวางได้Tower Defense ทุกคน เฮ้ยเลิศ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 แล้วเราดักสักไกลเลย อันนี้มาได้เนี่ยดักผิดทางอ่ะนี่ก่อนเลยกันมา เชิญยิงก่อนลูกเอามาลูกแบงบูจัดการมันอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเจมันมาแล้วเจมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมามันมา ได้ถือว่าไหวสบายอยู่เราสามารถกดเร่งความเร็วได้ด้วยเหรออ่ะลองดูสิ เร็วขึ้นมาหน่อยอุ้ยเอาเลยเอาให้หมดเอาให้หมด ฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยกันง่ายอยู่นะทุกคนไม่ยาก อ๋อง่ายๆเลยดูเหมือนว่าเขาจะมีหลายบททดสอบนะทุกคนก็น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะอย่าลืมไปลองเล่นกิจกรรมนี้กันนะทุกคนสนุกเลยแหละเขาบอกกันว่าตัว Seed เนี่ยจะเล่นได้ดีเข้าขากันมากแล้วก็ได้ buff ต่างๆนานาเนี่ยกับตัว Soldier Zero นะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยเราเลยลองมาเล่นดูนะคะว่ามันจะโหดขนาดไหนแล้วเราก็จะลองใน Hollow นะคะทุกคนบอกเลยว่ารอบนี้เรามีตัวกระเทยมาตัวหนึ่งด้วยนั่นก็คือแอสตรานะคะทุกคนตัวนี้จะชอบมากนะคะกระเทยชอบมากมายังไงหัวเอาไว้ขอหน่อยขอหน่อย หลบ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ โคตรแรง แรงมากไหนไหนไหนยังไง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 คือพวกนี้ยังไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมีเก่งกว่านี้นิดนึง นิดนึงนิดนึงนิดนึง ป้าบป้าบ ป้าบ เป็นไงล่ะ ต่อยสักทีหนึ่งน็อกเอาท์หมดเลยไอ้เจ้าบอสพอมายัง มาขอให้มาขอให้มาขอให้มาหลบอุ้ยมาหน่อยไม่ใช่ตัวนี้เปลี่ยนตัว ขอใช้ไอ้นี่กันยิงแมงบูยิงมัน หลบได้ครับเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ขอยิงหน่อยแบบจังนับจังนับ ขอต่อยต่อยต่อยสักทีหนึ่ง ปัง เป็นไงมันยังไงมันยังไง หลบได้หลบได้ยังไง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 อย่ามั่น มานี่มานี่รวบรวบต้อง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 รวบและยิง มาดิขอโตโหดกว่านี้หน่อยโหดโหดกว่านี้มีไหมล่ะพี่จ๋า มา ต่อยอ๋อมาไอตัวโหดมาไอตัวโหดมาละ ฮึบหลบเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเฮ้ยขอยิงหน่อยละกัน โหดยังอันนี้โหดยังโหดหรือยังจะโหดได้ยังจะโหดได้ยังเฮ้ยจะโหดได้ยังเฮ้ยไม่ออกมาขอเป็นตัวนี้ออกมาแล้วกันเฮ้ย มันยังไง มันยังไงยังไงยิงสักทีหนึ่ง มาอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้โหดกว่านี้โหดกว่า นี้โหดกว่าอุ้ยมันหายตัวมันหายตัวได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกินรุนแรงเหลือเกิน อุ้ยอุ้ย ไปไหนไปไหนไปไหนอุ้ย มาดิแกฟิปได้ฉันก็ฟิปได้ แกหายตัวแกหายตัวฉันก็หายตัวได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง มันถึกกว่ามันถึกกว่า ต่อยสักทีหนึ่ง ยังไงมันยังไงมันยังไงอุ้ย เฮ้ยมึงเจอโซเยอร์โอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก หลบก่อน หลบ ไปไหนไปไหนละ มันหายตัวว่ะ อุ้ยอ๋ออยู่นู้นอยู่นู้นมันติดคือมันติดคือหลบ เป็นไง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 ล่ะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วค่ะพี่จ๋าขอสักทีหนึ่ง ไม่โดนแล้วจะไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหมฮะ หา มันยังไงล่ะ อุ้ยมันอะ มันมากตึงมากเป็นไงกันบ้างคะทุกคนอัปเดตเวอร์ชันใหม่ 2.2 นะสำหรับ ZZZ หรือว่า Zenless Zone Zero นะบอกเลยว่ามีอะไรให้เล่นเยอะมากๆเลยและที่สำคัญนะอย่าลืมเกมนี้โหลดฟรีแต่ถ้ามีคนถามว่าพี่แจ๊ดและเกมเนี่ยเล่นที่ไหนได้บ้างอ่ะหุยบอกเลยว่าเกมนี้เล่นได้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็น PlayStation 5 PlayStation 4 คอมพิวเตอร์มือถือระบบ iOS Android ได้หมดเลย Xbox ก็ได้และบอกกันนะคะว่าแจ๊ดมีโค้ดมาแจกใต้คลิปนี้ด้วยอย่าลืมมาลองแล้วก็มาใส่โค้ดกันเยอะๆนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลานะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะคะบ๊ายบายติ๊ดขอลาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า